ไอ้นี่นี่ โอ้ยหูจะแตกไปเสียเติ้ลก่อนอุ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้ที่
ยัง เนี่ย loading อยู่เลย
Loading อยู่
loading อยู่
เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้ตกอกตกใจ
โอ้ยเลเวล6
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เออเดี๋ยวแบบอะไร
ไปไหนกันแน่
ข้างบนไง
เอาไปส่งเลยไปส่งเลย วันเนี้ย
ส่งเลยดีกว่า
มาส่งเลยครับ
ส่งไหนอะ
ทำไม
ต้องไปทางไหนอะ
ซ้า ย
This way this way this way
ซ้าย
ไป
โอเค
ตามเติ้ลตามเติ้ล
โอเค
พอเปิดเสียงดนตรีแล้วมันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวชะมัดเลย
นั่นแหละผีออก
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรสองคนนั้นเขาพูดฉ่ำเลย
ชิบหายแล้วมันเรียกผีมาที่รถเหรอเนี่ย
<laughs>
ให้ดันตัวมาเมื่อกี้
มันไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็น
อุ้ยเอ็มมือยาวจัง
อ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ถึง
ปล่อย
ปล่อย
แล้วนี่
ได้แหละ
ปล่อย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 โอเค
แล้วต้นโดดลงไปเลยเนี่ยนะ
แน่นอน
เลือดไม่ลดหรอ
เอ๊ะ ทำไมผมเห็นอะไรติดลบแอะแอะ
กระโดดไปเอามันติดลบว่ะไอ้นี่นี่ โอ้ยหูจะแตกไปเสียเติ้ลก่อนอุ้ยเหี้ยอะไร
กูไม่หันกูไม่หัน ไหนดูดิไอ้ที่ไอ้ที่
ไอ้เติ้ลมันตายไอ้เหี้ยพี่อุ้ยเติ้ลมันเสียงดัง ไอ้เติ้ลมันเสียงดังสมหน้าวันผีมา เหี้ย
ตลก
อุ้ย
โอเค
อ้าว
ค่อยๆนะค่อยๆ โอ้ยต้องไปเอารถเข็นมาดีกว่าไหมเดี๋ยววางไว้ก่อนไหมเดี๋ยวไปเอารถเข็น
เดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
โอเค อืมแล้วไปเลยแล้วกัน
ส่งเลยส่งเลย โดนกัดเลยทีนึง
อุ้ย วางซะน่ารักเชียว
เฮ้ย
อ้าวออกนอกถังมาเนี่ย
ไม่น่ามั้ง
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกมัฟโดนถังปิดอยู่
คืนชีพ ตอนนี้แบ่งปันเลือดครับ
ฟู
อ๋อ
เราจะแบ่งปันเลือดหรือว่าเราจะใช้เลือดตรงที่
เดี๋ยวอย่าเตะตัง
สัมภเวสีคืนชีพ
อ๋อ แบ่งปันก็ได้
เอาไป
ไอ้นี่เสียงดัง
เอาไปเอาไป
ไอ้นี่วิ่งไปหาเอมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผีมันเปิดประตูมันเจอเอ็มพอแล้วครับผมครับ
เติ้ล
มัน
อ่ะเติ้ล
มีเท่าไหร่
เปิดประตูมันเจอเอ็มอ่ะ
นะเติ้ลมาเติ้ลมา
ไม่
อ่ะ โยกหัวเลยนะ
very good very good 41 41โอเคโอเค
เอ๊ะเดี๋ยวจักรยานนี่ผีปะ